เนี่ยค่ะ พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะพุ่มใหญ่อย่างนี้แหละค่ะวิธีดูแลก็ง่ายๆเลย แล้วก็น้ำนะอย่าให้ขาดค่ะนะคะให้เต็มแบบนี้เลยนะประมาณนิ้วหนึ่งสวัสดีค่ะฟาร์มคุณแม่เปล่งอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีนะคะที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้ใช้นะคะเพราะเพื่อนๆถามมานะคะว่าเอ๊ะเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไรดีที่สุดเนาะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรนะคะคุณแม่เปล่งก็ใช้แบบนี้นะอันนี้เองนะคะแต่ก่อนจะไปดูวิธีการใช้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมเราดูแลบอนสีนะเราจะดูแลบอนสียังไงให้เขาสวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เช่นต้นนี้นะคะก็คือ เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านเนี่ยเราก็เวลาเราดูเนี่ยเราดูดินมันจะแข็งๆเราก็จะทำให้เขาซุยๆแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะเราจะบอกว่าเราจะใช้ทุก 15 วันเนาะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาที่จะผสมปุ๋ยอย่างที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำเนาะก็เนี่ยแหละให้ใช้นี่เลยนะคะมูลไส้เดือนแค่1 กรัมแบบนี้นะคะต่อ1ต้นค่ะโรยไปรอบๆอย่างเงี้ยทุก15วันนะเพื่อนๆบอนสีก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็หลังจากที่เราพรวนแล้วเราก็พรวนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยค่ะ รับรองจะได้บอนสีสวยๆนะคะอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็ต้องสังเกตด้วยนะคะไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็ตบบอนสีจะงามเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยใบแห้งๆเนี่ยเห็นไหมคะเด็ดเนาะไม่ต้องกลัวนะหรือใบเกือบจะแห้งอะที่มันล้มๆเนี่ยเด็ดเลยไม่ต้องกลัวว่าเนี่ยเขาจะ ตายหรืออะไรไม่ต้องกลัวค่ะพอเราเด็ดใบที่เขาแก่ๆล้มๆเนี่ยแล้วเขาก็จะมีใบใหม่สวยๆมาเนาะใบจะสวยกว่าเดิมเลยนะคะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปเลย1 กรัมเนาะ ใส่ได้ทุกอย่างกับทุกต้นไม้เลยเพื่อนๆอย่างเช่นต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยเพื่อนๆใส่ไปเลยนะ15 วัน1 ครั้งนะถ้าไม่มีเวลาผสมปุ๋ยนะอันนี้คือมูลไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือนของเราเนี่ยหลังจากที่เราเอามาแล้วนะคะเราซื้อมาจากที่ตามที่เขาเลี้ยงไส้เดือนนะบางที่เขาไม่ได้หมักนะคะเราก็เอามูลไส้เดือนอันเนี้ยมาราดรดน้ำหมักนะคะราดไว้นะคะแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็เอามาใช้ได้เลย ส่วนน้ำหมักเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไป ดูตามคลิปน้ำหมักได้เลยน้ำหมักพวกน้ำหมักปลาน้ำหมักผักเนี่ยเราเอามาใช้ได้เลยฟาร์มคุณแม่เปล่งช่วงนี้ใช้หมดแล้วเรายังไม่มีเวลาหมักเนาะถ้าวันไหนเราหมักนะเราจะเอาวิธีการหมักมาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยสีแดงสดอย่างเงี้ยเนี่ยเราใส่ทุกครึ่งเดือนนะคะเนี่ย อันนี้ฮองเฮาของเราเนาะ อันนี้คือบอนสีนอกตู้ทั้งหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีอะไรเนี่ยเพื่อนๆใช้แบบนี้รับรองสวยมากๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยไอใบเนี่ยเขาจะหดๆอย่างนี้เราดึงออกเนาะเขาจะได้มี พื้นที่ที่จะกางใบสวยๆเนาะเนี่ยค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเอามูลไส้เดือนเนี่ยไปใส่ได้ทุกๆบอนสีเลยเนาะไม่ว่าเป็นบอนสีเทพบอนสีดังขนาดไหนถ้าเจออันเนี้ย บอน มูลไส้เดือนแล้วเนี่ยเขาจะช่วยให้ดินซุยด้วยนะแล้วก็ทำให้รากอ่ะไม่เน่าด้วยเพื่อนๆสำหรับมูลไส้เดือนเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตนะมูลไส้เดือนของเราเนี่ยมันจะไม่แฉะเนาะมันจะร่วนเลยเพราะเราทำการหมักแล้ว อย่างดีเลยนะแล้วก็เอามาใช้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือมูลไส้เดือนที่เราใช้เดี๋ยวเราจะลองไปใส่ในตู้นะคะทั้งในตู้ทั้งนอกตู้สามารถใส่ได้หมดเลยรับรองเลยว่าบอนสีของเพื่อนๆเนี่ยจะสวยงามมากๆจะสีสดด้วย15วันใส่ครั้งนะถ้าเพื่อนๆแบบว่า ฉันไม่มีเวลาทำน้ำหมักนะน้ำหมักที่ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งทำนะ ทำให้ดูต่างๆเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปซื้อเพื่อนๆก็ซื้อมูลไส้เดือนมาถุงนึงอะโลละ35 บาทเองแล้วก็ถุงนึงถ้าเพื่อนๆปลูกน้อยๆเนี่ยโอ้ใช้ได้ก็หลายวันเหมือนกันเนาะนะคะ15วันครั้งนึงถุง35 บาทใช้ได้เป็นเดือน2เดือนเลยนะต่อ1กรัมต่อ1ต้นถ้าต้นเล็กก็ใช้แค่นี้ หยิบมือนึงนะไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราไปใส่ตรงด้านนู้นเลยว่าจะใส่ยังไงสำหรับในตู้ค่ะ สำหรับในตู้อย่างเงี้ยนะคะเราก็ใส่ได้เหมือนกันนะใส่ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเลยแล้วก็พรวนเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตอนสักเย็นๆเนี่ยเราก็เอาน้ำมาลดนะคะสวยจัดเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยใช้มูลไส้เดือนเลยนะทุก15วันลองเอาไปทำกันดูนะเพื่อนๆเนี่ยนะคะอย่างต้นนี้วานอนเทพนะคะเราก็จะใส่1กำมือต่อ1ต้นในนี้เขาต้นใหญ่แล้วนะเสร็จแล้วนะพอเราใส่อย่างนี้แล้วเราก็ ใช้ที่พรวนดินหรือว่าใช้มือก็ได้นะคะเอาไว้พรวนเนี่ยคุ้ยคุ้ยคุ้ยให้เขาผสมกับดินนะคะพอถึงตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะรดน้ำนะคะบอนสีนะคะถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราจะรดน้ำของเขาทุกวันนะคะเขาจะสีสวยสดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะสังเกตดูนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะมหาไทยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้นะคะใบเขาจะเป็นเงามันวาวเลยอะค่ะเราจะใส่นะคะอันนี้ทุก15วันเลยนะคะทุก15วันเราจะใส่มูลไส้เดือนแต่ว่าถ้า อาทิตย์ไหนเนี่ยเราผสม พวก สูตรต่างๆที่เราทำนะคะเราก็จะ1เดือน1ครั้งนะคะเนี่ยเพื่อนๆสามารถลองเอาไปวิธีของฟาร์มคุณแม่เปล่งไปลองทำกันดูได้ค่ะอย่างขุนศรีคชคงต้นนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยทำมาตลอดนะใส่มาตลอดแล้วดูสิพุ่มเขาใหญ่มากเขายิ่งแตกพุ่มยิ่งใหญ่ยิ่งสวยเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยเราก็จะใส่แบบเนี้ยทีละกำมือต่อต้นนะคะแต่ถ้าต้นเล็กก็สักหยิบมือนึงเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยค่ะเราก็ลองดูนะคะและถ้าเพื่อนๆอยากมีบอนสีสวยๆนะคะก็ต้องหมั่นเดินดูทุกวันนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ทำอะไรนะคะว่างๆจากงานนะคะก็ลองเดินดูนะคะว่ามันมีใบที่มันแห้งไหมอะไรใบตกไหมเราก็เด็ดทิ้งไม่ต้องเสียดายนะคะไม่ต้องถึงกับแห้งหรอกค่ะให้เขาแค่ ใบเขาแบบว่า จะเหมือนกับจะร่วงหรือจะเหี่ยวนิดนึงเราก็เด็ดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดออกได้เลยทุกอันนะคะ ก็เป็นยังไงคะวันนี้ก็มีแค่เคล็ดเล็กน้อยๆเท่านั้นนะคะ ที่มาฝากนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้บอนสีสวยๆอย่างฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะคะ ก็มีวิธีต่างๆนะคะที่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ อยากจะสอบถามฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ว่ามีวิธีนั้นวิธีนี้วิธีอะไรบ้างที่จะทำให้บอนสีสวยไปกว่านี้นะคะ เหมือนฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็เขียนมาคำถามมากันได้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งถ้าตอบได้ก็ยินดีตอบนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยินดีเลยนะคะ ก็ยินดีตอบทุกข้อความค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอบคุณมากๆเลย ทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ช่องแม่เปล่งล้านวิวค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับ กลุ่มพวกนายแท่นนายทองในเมืองนะคะนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ อันนี้นะคะไปนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆค่ะ บ๊ายบาย